ข่าวนี้ดีกว่าเรียกว่าวงการแฟชั่นตอนนี้กำลังมาแรงนะครับยิ่งเป็นวงการแฟชั่นระดับโลกนะครับต้องยอมรับว่ามีซุปตาร์นะครับตัวแทนจากเมืองไทยนะครับก็ได้แบบว่าร่วมงานนะครับแล้วก็มีการสร้างมูลค่าทางสื่อได้สูงอย่างมากคุณผู้ชมล่าสุดนะครับเว็บไซต์นะครับเลฟตี้นะครับแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับด้านแฟชั่นมีการจัดอันดับคนดังนะครับที่สร้างมูลค่าทางสื่อสูงสุดให้กับแบรนด์แฟชั่นนะครับจากงาน Milan Fashion Week นะครับที่ผ่านมาปรากฏว่านักแสดงไทยนะครับทำผลงานที่มิลานได้ปังมากเพราะมีถึงนะครับสี่นักแสดงหนุ่มที่ติดอันดับเป็นหนึ่งใน top สิบห้านะครับของงาน Fashion Week ครั้งนี้อีกด้วยนะครับเริ่มจากหนุ่มวินเมธวินนะครับ brand ambassador นะครับของ Prada คุณผู้ชมที่ติดอันดับที่สองนะครับจากการเข้าร่วมโชว์ของแบรนด์นะครับกับการสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ได้มากถึง ห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทคนต่อมานะครับน้องโฟร์ทนะครับติดอันดับเป็นอันดับที่สามสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์นะครับเซนย่านะครับมากถึง สี่จุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทด้านคู่จิ้นนะครับอย่างเจมีไนน์นะครับได้ติดอันดับมาเป็นอันดับที่สี่สร้างมูลค่านะครับให้กับทางแบรนด์เซนย่าเช่นกันไปถึง สี่จุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาทและหนุ่มบิวกิ้นพุฒิพงศ์นะครับที่เพิ่งได้รับตำแหน่ง brand ambassador ของกุชชี่นะได้ไปร่วมงานแฟชั่นโชว์กับทางแบรนด์เป็นครั้งแรกหลังได้รับตำแหน่งนะทำผลงานดีไม่แพ้กันครับเพราะติดอันดับนะครับเป็นอันดับที่สิบสองสร้างมูลค่าให้กับแบรนด์ไปถึง หนึ่งจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ สามสิบเจ็ด นะครับสามสิบเจ็ดล้านหกสิบสี่ สามสิบเจ็ดจุดหกสี่ ล้านบาทคุณผู้ชมบอกเลยว่าปังมากนะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับอันดับหนึ่งนะครับเป็นของนักแสดงชาวเกาหลีใต้นะครับบยอนอูซอกคุณผู้ชมที่สร้างมูลค่าทางสื่อมากที่สุดหลังไปปรากฏตัวนะครับแฟชั่นโชว์แบรนด์ปราด้าคุณผู้ชมสร้างมูลค่านะครับให้แบรนด์นะครับถึงประมาณ ห้าจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ สองร้อยสอง ล้านบาทนะครับกับแบรนด์พาด้าคุณผู้ชมปังมากนะแต่ละคนคือปังจริงๆนะและที่สำคัญนะสร้างมูลค่ากับทางสื่อได้สูงมากนะครับและหล่อทุกคนปังทุกคนนะครับทางดารี่นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกๆคนด้วยนะครับ
มันเป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะทุกคนค่ะที่เราได้เห็นดาราไทยซุปตาไทยเนี่ยไปอยู่บนเวทีระดับโลกคือแต่ก่อนเนี่ยเราได้เจอเจอกับน้องๆหลายๆคนในฐานะนักแสดงใช่ไหมในฐานะศิลปินแต่เนี้ยเป็นในด้านของแฟชั่นแล้วทุกคนค่ะขยายวงกว้างไปเรื่อยๆเออแล้วแต่ละคนก็ขุดความสามารถของตัวเองมาแบบสุดๆเออไม่ว่าจะแสดงก็ได้ใช่ไหมเล่นร้องอะไรก็ได้รวมไปถึงแฟชั่นการแต่งตัวทุกคนก็แสดงออกมาได้แบบอย่างดีงามมากจริงๆน้องวินก็คือหล่อมาก
ครับ
ไม่รู้จะพูดอะไร หล่อเลย โอ้โห คู่นี้ก็คือ น้องยังแบบอายุเล็ก ๆ น้อย ๆ อยู่เลยอะแต่ดู performance เวลาเขาไปงงไปงานทุกคนค่ะ inner อินใจน้องดูเติบโตมากดูโตแล้วว่า ดูโตแล้วจริง ๆ นะคะ ใช่ไหมเลขหนึ่งเลขสองกันเอง แต่กลับมาที่เราเลขสามก็คือยังยืนไม่ตรงเลย <laughs> คนนี้ล่ะค่ะคุณกิน คนนี้ก็คือจี <laughs> คนนี้ก็คือถ้าเขาอยู่เมืองนอกเนี่ยทุกคนค่ะเขาจะมีความเป็นคุณชายสูง
อ่า
พอเขากลับมาอยู่เมืองไทยเขาก็เป็นคุณชาย <laughs> แต่คุณคุณชายในลุคแบบน่ารักน่ารักกุ้งกิ้งแบบว่าชิลชิลใส่เสื้อชิลชิลกางเกงชิลชิลแต่นาฬิกาไม่ชิลรถไม่ชิลหรอ เออนะคะทุกคนค่ะ แต่หล่อคนนี้ยอมรับเลยนะจ๊ะ ก็ยินดีกับทุกๆคนด้วยอย่างที่บอกกันไปเนาะภูมิใจมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ชาวไทยของเราเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงอีกแบบเยอะๆเลยนะคะ
Okay.